บัดนี้วันที่25เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช2567เป็นวันที่4ที่ข้าพเจ้านางยานีทองเทวี144ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอน บทที่หนึ่งถึงสี่ชุมนุมเทวดาสมันตาจักเววาเรสุอัตราคาชันตตเทวตาสัทธรรมโมนนราชสาสุนันโตสัขโมฆทังสักเกฆามจรุเปคิริสิขราตเตจันตาสิเขสปีมาเน ทีเปราเทจะฆ่าเมตรุนวันนั้นฆาเนเ๊ยะาว่าทุไหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชลธาวรวิสัมียาคารขันท์นาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาราวัจนะสาธโยทัศทวมิสุนันตุธรรมสวาณากโลอายมมาพันเต ธรรมสวาเนกาโลอายะมาทันตาธรรมสวาเนกาโลอายะมาบันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสราณังคัจฉามิธรรมังสราณังคัจฉามิสังฆังสราณังคัจฉามิทุติยามปีพุทธังสราณังคัจฉามิทุติยามปีธรรมังสราณังคัจฉามิทุติยามปีสังฆังสราณังคัจฉามิตาติยามปีพุทธังสราณังคัจฉามิตาติยามปีสังฆังสราณังคัจฉามิตาติยามปี สังขังสระนางคาชามินาทิเมสระนางอัญยางพุทโธเมสระนางวรังเอเตนาสาจวเทนาโสธิเมหุตุสัพปทานาทิเมสระนางอัญยางธรรมโมเมสระนางวรังเอเตนาสาจวเทนาโสธิเมหุตุสัพปทานาธิเมสระนางอัญยางสังโฆเมสระนางวรัง เอเตนะสัตตวัจเจนะโสธิเมหุตุสัพพา